มาดูกันครับว่า Garmin Fenix หก Pro Solar GPS Watch ที่เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ตัวนี้ จะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรเด็ดๆ รวมไปถึงจะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง ไปชมกันครับ อ้าว กำลังสงสัยแล้วสิครับว่าผมทำอะไรอยู่ คือทุกครั้งที่ผมตื่นนอนเนี่ยฮะ ผมจะชอบเข้ามาดูฟีเจอร์ Sleep ฮะ ฟีเจอร์ Sleep เนี่ยจะช่วยผม track การนอนเมื่อคืนของผมว่ามีคุณภาพที่ดีหรือเปล่า ออกมาเป็นสกอร์เลยครับ นี่คือหน้าตาของมัน ผมหลับไปทั้งหมด สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเอง สกอร์ผมก็เลยได้แค่นี้ฮะ ห้าสิบเอ็ด เต็มร้อย ด้าน Quality นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ เขียนว่า poor หรือว่าแย่ หน้าต่อมาจะมีเป็นกราฟบอกเลยครับว่าผมหลับลึกในช่วงไหนบ้างที่ผมหลับไป นอนน้อยหรือเปล่า ถ้ากราฟมันอยู่ยาก หน้าต่อไปฮะ บอกมาเป็นเวลาเลยนะ อย่างช่วงหลับลึกของผมเนี่ย ยี่สิบเก้า นาที หน้าสุดท้ายฮะ จะสรุปเป็นคำพูดไว้ให้เลย ภาษาอังกฤษนะ You slept less than recommended but continuously which helps you have more energy and be more alert สรุปเป็นไทยง่ายๆฮะว่านอนน้อยไปหน่อย แต่ว่ามันก็มีช่วงที่ผมหลับลึก ซึ่งช่วยให้ผมเนี่ยมีความกระปรี้กระเปร่าในวันนี้มากขึ้น เพราะเดี๋ยวผมมีนัดไปวิ่งต่อ <laughs> ไป เตรียมตัว โดยฟีเจอร์นี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาด้านการนอนครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเครียด อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเครียดตอนไหน ก็สามารถเช็คผ่านฟีเจอร์ Stress ได้เลยเหมือนกันครับผม แล้วถึงแม้ว่า Garmin Fenix หก Pro Solar เนี่ยจะเป็น Sport Watch นะครับ แต่ก็มี Calendar มาให้ใช้ด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจดไว้ในมือถือของผมเนี่ย ผมได้ทำการดาวน์โหลดลงไว้ในข้อมือของผมแล้ว เพราะฉะนั้นตารางการนัดหมายวันนี้ ผมสามารถดูได้ในนาฬิกาเลย ช่วงเช้าผมมีไปวิ่งกับคุณเมย์ ช่วงบ่ายผมจะไปถ่ายงาน ช่วงเย็นเนี่ยผมต้องไปดินเนอร์สุดพิเศษนะและอย่างที่บอกฮะเดี๋ยวผมกำลังจะไปวิ่ง มือถือนี่ทิ้งไว้ที่บ้านเลย ไม่ต้องใช้ครับ ไปก่อนนะฮะ ฟีเจอร์นี้จะแสดงถึงสิ่งที่ต้องการประจำวัน การนัดหมายรวมถึง plan การออกกำลังกาย โดยเราสามารถจัดการเพิ่มหรือแก้ไขได้ผ่านมือถือสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วนี่ฮะ ผมอยู่กับเมสิตาภาเลย แต่ที่ผมต้องทำอย่างเงี้ย เพราะผมหันไปไม่ได้ เขาสว่างกว่าอนาคตผมอีกอะหันไปแล้วแสบตา
เวอร์ไป
เวอร์ไปแล้วเอาลงแล้ว คือวันนี้ผมชวนเมสิตาภามาวิ่งด้วยกัน แต่มาวิ่งจริง ๆ หรือเปล่า ไม่จริงเพราะเดี๋ยวผมจะให้เขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าเจ้า
อ้าว
Garmin Fenix หก Pro Solar มันมีโหมดออกกำลังกายอะไรบ้าง ไปแล้ว
อ้าวมาโมยให้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ก็ได้ก็ได้ เมย์จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโหมดออกกำลังกายของ Garmin หก ตัวนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Indoor หรือ Outdoor นะคะ ทั้งวิ่ง ทั้งเล่นสกี ทั้งปีนเขาหรือว่าว่ายน้ำนะคะ แต่ถ้าแค่นี้ไม่พอเนี่ย เราสามารถเพิ่มด้วยตัวเองได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปวิ่งด้วย
โดยในระหว่างออกกำลังกายครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะ track ข้อมูลต่างๆของร่างกาย อย่างเช่น heart rate อัตราการเต้นของหัวใจ เอส พี โอ ทู หรือ Pulse โอ เอ็กซ์ ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด วี โอ ทู Max ค่าการดูดซับออกซิเจนสูงสุดขณะออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำเลยครับ รวมถึงยังบันทึกข้อมูล เวลาจำนวนก้าว ระยะทาง เส้นทาง และอื่นๆแบบละเอียด เพื่อเอาไปวิเคราะห์และประมวลผล แล้วแสดงออกมาเป็นตัวเลขและกราฟ ให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ซึ่งดีสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองครับ แล้วยิ่งคนที่ต้องการวิ่งมาราธอนนะครับ อันนี้ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลย
เมย์ก็เป็นคนชอบฟังเพลงไปวิ่งไปเหมือนกันนะคะแล้วตัวเนี้ยเขาสามารถ
ครับผม
sync เพลงจาก Spotify มาลงไว้ฟังขณะวิ่งได้ด้วย
เฮ้ยผมขอเสริมนิดนึงว่าใช้งานได้จริงนะฮะ ดาวน์โหลดเพลงเนี่ยมาไว้ในตัวนาฬิกา แล้วต่อบลูทูธกับหูฟังผ่านนาฬิกานี่แหละ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวมือถือก็วางไว้ที่บ้านได้เลย จะได้ไม่มาเกะกะกับเราเวลาวิ่ง ไปวิ่งต่อไหม
อือฮึ ไป
ไป แล้วส่วนใครที่เป็นสายลุยชอบเดินป่า ปีนเขา น่าจะถูกใจกับนาฬิกาตัวนี้ครับ เพราะรองรับระบบสัญญาณดาวเทียมถึง สาม ระบบเลย อย่างเช่น จี พี เอส ของอเมริกา โกลนาส ของรัสเซีย และกาลิเลโอของสหภาพยุโรป ทำให้สามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ครอบคลุมทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ เอ บี ซี ที่วัดความสูงเหนือระดับน้ำทะเล วัดแรงกดอากาศ และเข็มทิศมาให้ด้วย รวมถึงแผนที่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบ และใช้นำทางได้ทุกที่ทั่วโลกเลยครับ โอเค ได้เหงื่อตอนเช้า เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำอาบท่าน่าจะสดชื่นมากขึ้นกว่านี้อีก
สดชื่นมากเลยค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็เสร็จการออกกำลังกายในรอบเช้าของผมแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายครับคุณเมย์ผมจะมีถ่ายงานต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณนะครับ ที่มาช่วยอธิบายฟีเจอร์ และนี่ก็จะเป็นฟีเจอร์แค่บางส่วนนะครับ และสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ ที่เขาเวลาออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเขาก็มักจะเปลี่ยนนาฬิกากันไปเป็นสมาร์ทวอชที่ดูหรูหรากว่า เพราะว่านาฬิกาออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะดูสปอร์ตเกินไปสำหรับใครบางคน หรืออาจจะดูเทอะทะ แต่ไม่ใช่ตัวนี้ฮะ อย่างที่เห็นผมใส่อยู่ มันสามารถเข้ากับไลฟ์สไตล์ได้หลายแบบ เข้ากับชุดได้หลายแบบ อย่างผมใส่อยู่เนี่ยก็เป็นชุดทำงานของผม และตอนนี้นะ ใกล้จะถึงเวลางานของผมแล้วด้วย ผมจะขอตัวไปทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาผมจะมาบอกฟีเจอร์เด็ด ๆ ของเจ้านาฬิกาตัวนี้ให้ฟังเพิ่มเติมครับทุกคน ไปนะ เนื่องจาก Fenix หก Pro Solar คือนาฬิการะดับพรีเมียมนะครับ มันสามารถปรับลุคเข้ากับไลฟ์สไตล์ด้วยกรอบหน้าปัดสแตนเลสดีไซน์ทันสมัย ส่งผลให้ตัวเรือนเนี่ยดูเรียบหรู สวยงาม น้ำหนักเบา และยังดูเข้ากับชุดทำงานได้ด้วย อย่างผมเนี่ยที่วันนี้ใส่สูทที่ดูทางการก็ยังดูเข้ากันครับ หรือถ้าหน้าปัดไม่ถูกใจก็สามารถเปลี่ยนและดาวน์โหลดเพิ่มได้จาก Garmin Connect ไอ คิว เลยครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่ผมคิดว่าดีมาก ๆ เลยนั่นก็คือ notification เพราะคุณสามารถรับข้อความไม่ว่าจะเป็น Line Messenger อีเมล หรือแม้จะเป็น Facebook Messenger อย่างเช่นแบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณต้าติดต่องานหน่อยครับ นี่ดีกับใคร ดีกับคนที่ขับรถฮะ คุณสามารถขับรถโดยไม่ต้องปล่อยมือมาดู message ได้ หรือว่าคุณอาจจะนั่งประชุมอยู่ หรือคุณอาจจะวิ่งอยู่ นี่คุณก็สามารถดู Messenger ได้ ไม่ใช่แค่ดูได้อย่างเดียวนะครับ สามารถตอบได้ด้วย โดยคุณเนี่ยแค่ไปเซตเป็นข้อความสั้นๆ ไว้ล่วงหน้า แล้วพอมีคนทักมาปุ๊บ คุณก็เอาข้อความที่คุณเซตไว้ล่วงหน้าเนี่ยไปตอบเขาได้เลย และอีกหนึ่งจุดที่เด็ดที่สุดเลย นาฬิกาตัวนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Power Glass Solar Charging Lens โดยมันจะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาเป็นพลังงานแบตเตอรี่ทำให้นาฬิกาของคุณแบตอึดขึ้น สามารถใช้งานได้ทนทานนานมากขึ้นนั่นเองครับผม และเนี่ยหกโมงครึ่งแล้วใกล้จะได้นัดดินเนอร์สุดพิเศษของผมแล้วด้วย เดี๋ยวผมขอแต่งองค์ทรงเครื่องบนรถอีกแป๊บหนึ่งจะออกไปดินเนอร์แล้วครับ ตามสเปคแล้วถ้าเปิดโหมดประหยัดแบตจะอยู่ได้ประมาณ สี่สิบแปด วันครับ แต่พอรวมกับฟีเจอร์พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย จะบวกไปอีก สามสิบสอง วัน หรือประมาณ แปดสิบ วันเลย ใช้งานได้ สอง เดือนกว่าๆเลยทีเดียวครับ ใช้งานกันมาทั้งวันแล้วครับ ผมขอพูดถึงข้อสังเกตของ Garmin Fenix หก Pro Solar กันบ้าง ด้วยความที่เป็น Sport Watch เนี่ยครับ เราก็ต้องมากดทีละปุ่มแบบนี้ เพื่อตั้งค่า มันก็เลยใช้เวลานานกว่าปกติหน่อยนึง แต่เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราไม่ได้ตั้งทุกวัน เราก็ใช้งานยาวๆไปเลย ส่วนสนนราคาครับผม รุ่นที่เรารีวิวอยู่นี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้วน เหมาะสำหรับคนที่จะไปออกกำลังกาย และนำไปใส่ในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันด้วยครับผม
เครื่องดื่มได้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับผม และมีอีกหนึ่งฟีเจอร์สุดท้ายครับ ที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ยง่ายมากขึ้นมาก ๆ เลย นั่นก็คือ Garmin Pay นั่นเองครับ โดยคุณสามารถผูกบัตรของคุณเนี่ยเข้ากับนาฬิกาได้เลย ทีนี้หลังจากนั้นคุณก็ไม่ต้องพกเงินสดอีกต่อไป เป็น cashless society ที่แท้จริงครับผม นี่นะ ขออนุญาตจ่ายครับ โอเค ได้แล้วนะ ขอรับขอบคุณครับ และนี่ก็คือ Garmin Fenix หก Pro Solar ครับ GPS Watch ที่เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ของผม ถึงเวลาของเราแล้วครับ